ยินดีต้อนรับกลับสู่ Raftar Motor อีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่การรีวิวรถอเนกประสงค์ที่กำลังได้รับความนิยมสูงมากในประเทศไทยตอนนี้ รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง ความหรูหราและความสามารถรอบด้านทั้งบนถนนทั่วไปและในเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย หลายคนถามถึงมันอย่างต่อเนื่อง และวันนี้เราจะมาพูดถึงแบบละเอียดที่สุด ทั้งเรื่องสมรรถนะราคาการใช้งานจริง และเหตุผลว่าทำไมรถคันนี้ถึงกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของคนไทยที่ต้องการรถครอบครัวที่มีความดุดัน ทนทานและพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์นั่นก็คือ Ford Everest รุ่นล่าสุดที่นำเข้ามาจำหน่ายในไทย พร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและระบบขับเคลื่อนที่พัฒนามากกว่าเดิมหลายระดับ Ford Everest รุ่นใหม่ถูกออกแบบขึ้นบนพื้นฐานที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Ford Ranger รุ่นล่าสุดทำให้รูปลักษณ์ภายนอกมีเส้นสายที่คมชัดขึ้น ไฟหน้าแบบ C-clamp ที่เป็นเอกลักษณ์ให้ความรู้สึกบึกบึนและทันสมัยไปพร้อมกัน ด้านหน้าที่ออกแบบให้เป็นทรงเหลี่ยมเฉียบคมช่วยทำให้ตัวรถดูแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน ฝากระโปรงหน้าถูกยกให้มีความสูงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพื่อช่วยให้มุมมองการขับขี่แบบ SUV มีความดุดันปราดเปรียวและให้ทัศนวิสัยดีขึ้นส่วนด้านข้างก็ดูมีมิติมากขึ้นด้วยเส้นตัวถังนูนที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกทรงพลัง กระจกห้องโดยสารมีความกว้างขึ้นทำให้ภายในโปร่งและสบายกว่าเดิม ล้ออลลอยลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ทันสมัยและเน้นความพรีเมียม แม้จะเป็นรถอเนกประสงค์แบบ พี พี วี แต่รายละเอียดของ Everest ทำให้มันดูหรูหรามากขึ้นกว่าตัวก่อนหน้าอย่างแตกต่างจนรู้สึกได้ทันที เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Ford Everest รุ่นนี้ยิ่งสร้างความประทับใจมากขึ้น เบาะหนังแบบพรีเมียมที่รองรับสรีระได้ดี แผงคอนโซลได้รับแรงบันดาลใจจากดีไซน์ของรถยุโรป หน้าจอกลางขนาดใหญ่ที่สูงสุด สิบสอง นิ้วทำให้รู้สึกเหมือนใช้งานแท็บเล็ตภายในรถ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้การอ่านข้อมูลในการขับขี่เป็นเรื่องง่ายขึ้น ทุกอย่างถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย และวางปุ่มต่างๆ ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้สะดวกฟีเจอร์อย่างแถวเบาะที่ สาม พับไฟฟ้า ก็ทำให้การใช้งานแบบครอบครัวสะดวกมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Ford Everest มีตัวเลือกเครื่องยนต์ในไทยตามแต่ละรุ่น โดยรุ่นยอดนิยมคือเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร บีเทอร์โบ สองร้อยสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่มีชื่อเสียงเรื่องความลื่นไหลในการเปลี่ยนเกียร์ ทำให้การเร่งแซงเป็นเรื่องง่าย การตอบสนองของเครื่องยนต์ค่อนข้างดีในทุกช่วงความเร็ว ทั้งการวิ่งในเมืองหรือการขับทางไกล ตัวเครื่องให้ความรู้สึกเรียบนิ่งแต่ทรงพลัง ส่วนระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ ของ Everest นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่เหนือกว่าคู่แข่งหลายรุ่น ด้วยระบบ Terrain Management System ที่สามารถเลือกโหมดการขับตามสภาพพื้นที่ เช่นโคลนทรายหิมะหรือลูกรังช่วยให้รถสามารถปรับการทำงานของเครื่องยนต์ เกียร์และระบบขับเคลื่อนให้เหมาะสมกับสภาพทางแบบเรียลไทม์ ระบบช่วงล่างของ Everest ถูกปรับให้มีความนุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ความมั่นคงแบบรถอเมริกัน เมื่อใช้งานบนถนนขรุขระก็สามารถซับแรงกระแทกได้ดี ไม่เด้งเกินไปจนรู้สึกเหนื่อยล้า ทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องที่สบายขึ้นมาก ผู้โดยสารด้านหลังยังสามารถนั่งได้นุ่มนวลกว่าเดิมไม่ว่าจะอยู่แถว สอง หรือแถว สาม ช่วงล่างมีความมั่นคงเมื่อต้องเข้าโค้งด้วยความเร็ว ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่โดยรวม นอกจากนี้ระบบพวงมาลัยไฟฟ้ายังมีความแม่นยำกว่าเดิม ทำให้การควบคุมรถที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เช่นนี้ง่ายขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นการจอดหรือการเลี้ยวในพื้นที่แคบ ด้านความปลอดภัย Ford Everest รุ่นใหม่ให้มาอย่างจัดเต็มมีฟีเจอร์ความปลอดภัยเชิงป้องกันและช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ความละเอียดสูง และระบบช่วยจอดแบบอัตโนมัติทั้งหมดนี้ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ตัวรถยังมีโครงสร้างที่แข็งแรง ทนแรงบิดสูงทำให้ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนให้ความสนใจ Ford Everest ที่จำหน่ายในประเทศไทยมีหลายรุ่นและราคาต่างกันตามออปชัน โดยตัวเลขโดยประมาณเช่นรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณเกือบหนึ่งล้านสามแสนบาท รุ่นระดับกลางประมาณหนึ่งล้านหกถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท และรุ่นท็อปอย่างไทเทเนียมบวก สี่ ดับเบิลยู ดี ราคาเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไปความคุ้มค่านั้นถือว่าสูงเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งสมรรถนะความแข็งแรงความหรูหราและเทคโนโลยีที่ครบถ้วนเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถที่ตอบโจทย์ได้ทั้งครอบครัวและการเดินทางที่หลากหลายไม่ว่าจะในเมืองหรือทางไกล รวมถึงผู้ที่ชอบขับรถท่องเที่ยวตามเส้นทางธรรมชาติหรือภูเขา อีกจุดที่หลายคนชื่นชอบใน Everest คือความสามารถด้านการลุยน้ำที่สูงถึงประมาณ แปดร้อย มิลลิเมตร ซึ่งถือว่ามากพอสำหรับการใช้งานในพื้นที่ที่มีฝนตกหนักหรือน้ำท่วมขัง ทำให้รถคันนี้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับคนที่ต้องการความอุ่นใจในฤดูฝนของไทย ระบบบล็อกเฟืองท้ายหลังช่วยเพิ่มสมรรถนะในการลุยในเส้นทางที่ลื่นไหลหรือเต็มไปด้วยหลุมบ่อ ทำให้การขับขี่ผ่านเส้นทางโหดๆเป็นเรื่องง่ายขึ้นอย่างชัดเจน การใช้งานจริงจากผู้ขับขี่หลายคนรายงานว่า Everest ให้ความรู้สึกมั่นใจบนทางไกลอย่างมาก เครื่องยนต์นิ่งช่วงล่างแน่นการเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีถึงดีมาก เสียงลมและเสียงถนนเข้ามาน้อยทำให้เหมาะกับการเดินทางยาวๆกับครอบครัวการประหยัดน้ำมันสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ บิเทอร์โบ ก็ถือว่าอยู่ในระดับดีเมื่อเทียบกับรถขนาดใหญ่แบบ เจ็ด ที่นั่งโดยเฉลี่ยประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพการขับผสม และอาจลดลงเล็กน้อยเมื่อขับในเมืองที่มีการจราจรติดขัด ภาพรวมแล้ว Ford Everest ในไทยถือว่าเป็นหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่ครบเครื่องที่สุดในตอนนี้ ได้ทั้งความหรูหราความแข็งแรงสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่เน้นใช้งานแบบครอบครัว คนที่ต้องการลุยและคนที่ต้องการความมั่นคงปลอดภัยระดับสูง ทำให้มันเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับทุกค่ายในเซกเมนต์เดียวกัน หากคุณกำลังมองหารถที่พร้อมสำหรับทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะสั้นยาวเมืองหรือเส้นทางธรรมชาติ Everest คือหนึ่งในรถที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง